สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน intro เพลงฝนตกที่หน้าต่างของ Loso ครับ อยู่ในอัลบั้มปกแดงครับ เพลงนี้จะใช้เทคนิคการ picking การเกากีตาร์ครับ ถ้าเราฟังคีย์ตามต้นฉบับเนี่ยพี่เสกจะจูนสายกีตาร์นะครับ ต่ำลง drop เป็น E flat ครับ แล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ G major ครับ แต่คลิปในวันนี้นะครับกีตาร์ผมจะตั้งตรง standard E ตรงปกตินะครับ แล้วก็จะสอนอยู่ในคีย์ G major นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นครับสำหรับในท่อนแรกนะครับ ให้เราจับเป็นคอร์ด G major แต่ให้เราปล่อยสายหนึ่งออกนะครับ ตรงนี้โน้ตที่ใช้มือซ้ายเนี่ยจะมีแค่สายหกช่องสาม แล้วก็สายสองช่องสามนะครับสองตัวนี้นะฮะ ปล่อยสายหนึ่งไว้ อ่าแล้วเราก็จะเกาตัวเบสสายหกพร้อมกับสายสองครับ ดีดพร้อมกันครับ เสร็จปุ๊บดีดสายสาม หนึ่งที อ่าแล้วเราก็ปล่อยสายสองออกนะครับ ดีดสายเปล่าพร้อมกับ hammer on ไปที่ช่องสาม อ่านะครับ จะได้สองโน้ตดีดทีเดียว อ่าแล้วก็สายเปล่าสายหนึ่ง นะครับ แค่นี้ครับ อ่าจะเล่นแค่นี้แล้วก็มา E minor เลยนะครับ พอมา E minor เนี่ยตัวแรกที่มาคือการเล่นดีดคู่สายนะครับ จับ E minor ปกติ เราจะดีดสายหกพร้อมกับสายหนึ่ง อ่าแล้วก็เกา สาม สอง สามนะครับ อ่าโอเคลองเล่นต่อกัน ช้าๆครับ อ่าพอมาที่คอร์ดสามจะจับ A minor จับ A minor ฟอร์มปกติ นะครับ แล้วเราก็เกา A minor จะเกาอย่างนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ดีดสายเปล่าสายห้าคู่กับสายสองที่เรากดคอร์ดอยู่นะครับ ดีดคู่กัน เกาสายสาม หนึ่งที ทีนี้เราปล่อยนิ้วชี้ออกจากสายสองดีดหนึ่งทีแล้วก็ hammer on เข้าที่ช่องหนึ่ง เสร็จปุ๊บปล่อยนิ้วชี้ออกดีดอีกหนึ่งทีสายสองสายเปล่า รวมกัน เกาทั้งหมด A minor อีกรอบช้าๆครับ อ่าเข้าคอร์ด D คอร์ด D พอเราจับฟอร์ม D ปกตินะครับสามนิ้ว เราเกาสายสี่นะครับสายเปล่าเป็นตัวเบสแล้วก็พร้อมกับสายสองที่เรากดโน้ตอยู่ นะครับ ดีดสายสาม หนึ่งที พอมาที่สายหนึ่งนะครับเราจะปล่อยนิ้วกลางที่เราจับสายหนึ่งอยู่เนี่ยออก แล้วเราจะดีดหนึ่งทีพร้อมกับ hammer on pull off ที่สายหนึ่งช่องสอง นะครับดีดหนึ่งที สายเปล่าออกแล้วก็กดนิ้วกลางเข้าไปนะครับ hammer on แล้วก็ pull off ออกมาเลยตรงนี้จะเร็วนิดนึง แล้วก็ดีดสายสอง หนึ่งที โอเค ช้าๆครับ อ่านะครับก็ลองซ้อมดูครับแล้วก็วนมา G ใหม่ อ่าช้าๆครับ อ่ายังไงลองซ้อมดูนะครับแล้วก็ถ้าหลายคนเนี่ยถนัดเป็นนิ้วแล้วก็เกาเป็นนิ้วเลยก็ได้นะครับ อ่ามันก็จะได้ sound อีกแบบหนึ่งนะครับใครถนัด pick แล้วก็อาจจะเกา pick ผสมกับเกานิ้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเล่นนะครับ อ่ะลองฝึกซ้อมดูครับท่อน intro เพลงฝนตกที่หน้าต่างของโลโซครับสวัสดีครับ